ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ลพบุรีนะครับ ศาลพระกาฬครับศาลพระกาฬ วันนี้ก็มาไหว้ศาลพระกาฬครับ ในช่วงปีใหม่ครับ ก็ผ่านปีใหม่มาก็หลายวันนะก็มา เลือกมาวันนี้เพราะว่า คนจะไม่ค่อยเยอะครับ ก็ผ่านช่วงปีใหม่มาหลายวันแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ลานจอดรถของศาลพระกาฬนะครับ บริเวณรอบๆครับ ศาลพระกาฬอยู่ข้างหน้านู้นนะครับนั่นนะฮะ เห็นนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟครับ ครับ ทางรถไฟไปทางนี้ก็จะไปกรุงเทพนะครับนะ ส่วนถ้าจะไปทางเหนือนี่ก็จะไปเชียงใหม่ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆของเมืองลพบุรีครับ นี่ครับ ลิงกำลังมาแล้วครับ นะเดี๋ยวเรามาดูลิงครับข้ามทางรถไฟมาแล้วครับ นะฮะ โอ้อยู่บนต้นไม้ อีกตัวหนึ่ง ครับ จ๋อ จ๋อทำไรเนี่ย ลพบุรีนี่ก็จะเป็น เมืองเก่านะครับโบราณสถานเยอะครับ นี่ก็เป็น นี่ฮะ ที่เห็นนี่ก็เป็นวัดนครโกษาครับ นะฮะ นะ แล้วก็เดิน ที่ได้ยินเสียงนั่นก็เป็น ละครนะครับเป็นละครแก้บนครับไม่ใช่ข้างหลัง นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไป ศาลพระกาฬกันนะครับ ข้างในภายในศาลพระกาฬนะ ครับเดี๋ยวเราก็จะข้ามถนนนะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็คือปางพระปรางสามยอดนะครับ มองจากด้านในของศาลพระกาฬนะฮะ วันนี้เช้านี้ลิงเยอะครับ ครับนี่ก็มีตัว นี่ตัวนี้มาอีกตัวครับใช่ ลิงกำลังกินข้าวโพด มีตัวครับ ลิงเยอะไปหมดครับวันนี้ นี่นะครับที่เขาเรียกว่า ลพบุรีเมืองลิงครับ